Hamanagel TV.
สวัสดีครับ Hamanagel TV นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาทำอะไรนะฮะวันนี้ผมเสนอตอน นะครับออฟเสื้อนะครับ ROF นะครับผม Robe of the Flattery อะไรเงี้ย นะเดี๋ยวชื่อจริงมาเลยนะครับ Robe of Flattery นะครับไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะ อันนี้จะเป็นสายเวทนะครับผมสำหรับเสื้อสายเวทก็คือ Genetic เนาะ Genetic อะ ผมจะเตรียมไว้เพื่อ Genetic เพราะว่ามันรวมทั้ง มี skill ที่ Magic Attack ก็คือ skill ปาบอลเนาะ แล้วก็ไอเนี่ยมันสามารถจะเอาไว้ให้ซ้อนเล่นได้ด้วยนะครับก็สิ่งที่ผมต้องการมาออฟก็คือนี่ครับมันจะเป็นผมต้องการเด็กๆนะเด็กๆนะ ไม่เด็กก็ยินน่ะเป็น2ช่องนะครับผมก็มันตัวนี้มันต้องเหรียญรายวันนะครับเก็บเหรียญ quest ตัวนี้นะครับ ไอเหรียญ Honor Token นะครับเพื่อที่จะเอามาแลกเสื้อนะครับผมแลกเสื้อก่อนแลกเสื้อนะ1,200นะครับใช้ 1,200 เหรียญนะครับผมได้มาเนี่ยก็มีทั้งหมด158ผมแลกไปแล้วนะตอนนี้ก็ออฟเนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องออฟ และช่องเนี่ยออฟเสื้อตัวนี้นะครับใช้2 20นะครับ20ต่อ1ออฟนะครับ20ต่อ1ออฟออฟจะเป็นออฟ2ครั้งนะครับรีออฟจะใช้10นะครับ10เหรียญนะเรามีทั้งหมด150เหรียญนะครับแปลว่า ผมจะทำ3ครั้งนะครับเต็มที่เลยก็คือ3ครั้งถ้าไม่ได้ออฟดั่งใจนะก็มาดูกันเลยนะครับว่ามันจะง่ายหรือยากนะครับโดยการเรามาคุยกับนี้นะครับดีแลนนะครับ ดีแลนเพื่อน เราต้องการเนี่ย จะอัปเกรด robe นะ คือถ้าอัปเกรดเสื้อ16.1เนี่ยต้องมาที่นี่นะครับ ดีแลนนะครับเนี่ยครับมันบอกว่าใช้ 20 Honor Token นะครับต่อการออฟ1สล็อตเราออฟ2สล็อตก็มันจะใช้40นะครับ ข้าว รีบทำให้เสร็จเถอะ โอ้โหดีนะเนี่ยผมถอด ROV ไว้ที่บ้านห้องไว้ที่ ทางก่อนนะครับ จริงๆอ่ะเราบวกเสื้อมาก่อนก็ได้นะแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากบวกเราก็เอามาเสี่ยงเลยนะครับปุ๊บ อะไรเนี่ยโอ้อินครับมาอินหนึ่งเว้ย เพื่อน ดีแลนกูขออินตรงๆเลยดีแลนกูจะไม่เอาอะไรเลยกูเอาแค่อินนะดีแลนนะ อัปเกรดมาดีแลน มันเสร็จเถอะ นี่ ปึ๊บ เดี๋ยวดูนะ ใส่เข้าตัวตามสูตรครับ โอ้อินวิทนะครับ INT VIT นะครับ INT 1 VIT 1นะได้ VIT 5แล้วก็INT 5นะครับ คือถ้าเป็น INT 1เนี่ยหรืออะไรก็ตามนะครับที่ออฟมาเป็นขั้น1นะครับมันจะได้ ค่านั้นๆคือ5นะครับแต่ถ้าเป็น2ก็จะได้เป็น7นะครับ ถ้าเป็น2ช่องถ้าเหมือน2 2อ่ะมันก็จะได้เป็น14แต่ส่วนใหญ่มันก็จะออกเป็น1 2 2 1อะไรอย่างนี้ครับ ถ้า1 1ก็จะได้เป็น10นะก็อยากได้ DEX ไม่ก็ INT นะอันนี้ไม่ตรงนะครับเราก็ทำการรีนะครับ เราเห็นนะว่ารีทำยังไงนะรีเราก็คุยกับดีแลนอีกครั้งหนึ่งครับผม reset ค่าอัปเกรดของ robe นะครับมานะครับมันบอกว่าใช้สิทธิ์นะจ๊ะ นะคืออุปกรณ์จะไม่ถูกทำลายการ์ดที่ถูกฝังก็ จะไม่มีอะไรไม่เกิดอะไรขึ้นก็คือเราบวกมาก่อนก็ได้นะแล้วค่อยมา off ถ้าเรามีเหรียญมากพอนะ รีบทำให้เสร็จเถอะดีแลนขอบคุณมากดีแลนมาเอาเลยดีแลนเพื่อนรักกูขอนะ ขอเถอะดีแลนกูเละไปกับหมวกนี่แล้วเพื่อน เละไปกับหมวกไอ อาชีพเยอะละโอ้โหมาครับ เอจิครับโอ้โห ดีแลนเพื่อนรัก คือถ้าอันแรกไม่ตรงเราไอ้นี่เลยครับ reset ไปเลยนะครับ reset นะครับ reset ทำให้เสร็จเถอะ เดี๋ยว อะไรเนี่ย ทำไมดีแลนไม่คุยกับผมอ่ะ อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวรู้สึกว่าจะ reset ไม่ได้นะครับ คือต้อง เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ ที่ทำให้เสร็จเถอะ คือต้อง off 2ครั้งก่อนนะครับต้อง off ให้เต็ม2ช่องก่อนแล้วก็รีครั้งหนึ่งนะครับโอเคได้เลยดีแลนมา เดี๋ยวดูดิ นะครับ โอ้โห อย่างนี้เลยได้ INT AG 1 INT 1โอ้ ทำไมไม่ INT INT ไปเลยวะไม่ก็ DEX DEX ไปเลยนะ ดีแลนเพื่อน love มา พอเลยดีแลน นี่ครับเราก็ reset นี่ครับ เอ้า อะไรขึ้นวะ มันก็มีอยู่ดิ เดี๋ยวนะครับเกิดอะไรขึ้นดีแลน reset ค่าพลังอ๋ออัปเกรด ของรีไฟจะปลอดภัยเช่นกัน ที่ทำให้เสร็จเถอะนี่เมื่อกี้ผมไปกดอะไรไม่รู้เร็วเกินนะครับไป ต่อเลยดีแลนเพื่อนรัก ลบ ดีแลนสาธุดีแลนนี่ชุดสุดท้ายเลยเพื่อนไม่งั้นกูก็ต้องไปเก็บอีกเป็นวันสองวันนะดีแลนนะมา โอ้มาไอ้สีเขียวๆนี่แม่นคักๆนะไอ้อินไม่อินก็ดิก โอ้รัก ชุดสุดท้ายนะก็จัดไปนะครับนะ ไป Strength 1โอ้โห Strength 1 Luck 2โคตรสวยอ่ะถ้าสายคีนะแต่มันไม่ใช่สายคีดิ นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็เกลือครับนะ ผมเกลือแล้วเดี๋ยวผม reset ไว้ก่อน นะครับผม reset เสื้อไว้ก่อนเลย เดี๋ยวนะ reset เสื้อนะครับอันนี้ reset นะครับ reset ทิ้งไว้ นะครับก็เดี๋ยวไปกลับมาอีกทีนึงนะครับ ก็เดี๋ยวอีก2วันทำทีแล้วกัน เดี๋ยวผมเลือกผิดจริงๆด้วยนะ นี่ครับ โอเคครับผม วันนี้ fail นะครับวันนี้ fail นะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิปเก่าๆแบบนี้เข้ามาอีกนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ถ้าคุณ ไม่เสี่ยง คุณก็จะไม่ได้อะไรเลยนี่คือคำคมท้ายคลิปวันนี้นะครับก็ สวัสดีครับบ๊ายบายครับเกลือแล้วนะมีคนกำลังมาเกลืออีกคนหนึ่ง นะครับใครก็ไม่รู้นะแต่เขาผมว่าเขาเกลือแน่นอนบ๊ายบาย